จะสอนให้สั้นลงพระคริสต์ไม่พิพากษาลงโทษเห็นไหม ยอห์นบทที่12ข้อ47 48ผมบอกว่าเราไม่พิพากษาคนที่ได้ยินถ้อยคำของเราและไม่ทำตามเนี่ย ก็จะมีบางคนบอกว่าเชื่อแล้วไม่ทำตามก็ไม่มีประโยชน์แต่นี่ไง เชื่อแล้วไม่ทำตามก็ไม่พิพากษา ต้องดูคำพูดของพระเยซูลำดับเวลา time schedule หรือลำดับเวลาต่างๆด้วย เพราะว่าเราไม่ได้มาเพื่อจะพิพากษาโลกหมายถึงมนุษย์ทั้งโลกนะฮะแต่มาเพื่อจะช่วยมนุษย์ทั้งโลกให้รอด ถ้าใครไม่ยอมรับเราและไม่รับคำของเราจะมีสิ่งหนึ่งที่พิพากษาเขาคำที่เรากล่าวแล้วนั่นแหละจะพิพากษาเขาในวันสุดท้ายวันสุดท้ายตรงนี้เราต้องตัดออกเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้อยู่ในยุคนี้ ประโยคนี้เราต้องตัดออกคือข้อที่48เพราะข้อที่48พูดถึงวันสุดท้ายหมายถึงวันที่เยรูซาเล็มถูกทำลายและวิหารถูกทำลายด้วย แต่ ข้อที่47เป็นสิ่งที่เราเอามาได้เพราะว่าพระเยซูบอกว่านี่คือน้ำพระทัยของพระองค์คือพระองค์ไม่พิพากษาคนที่แม้ได้ยินคำของเราแล้วไม่ทำตามก็ไม่ทำไม่พิพากษา ไม่ลงโทษ ดูข้อ9จบ นี่คือตัวอย่างจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้แต่ว่า ช่วงนี้เราแบ่งปันให้เข้าใจเล็กๆน้อยๆผมสรุปง่ายๆ ที่สอนมาเช่นผมเน้นเสมอเลย แล้วผมพิสูจน์แล้วด้วย ที่พระเยซูบอกว่าใครที่พูดด้วยปากเชื่อด้วยใจก็บังเกิดใหม่ ไม่เห็นจะบังเกิดใหม่ ถ้าใครที่พูดด้วยปากเชื่อด้วยใจต้อนรับพระเยซูคริสต์มาเป็นพระเจ้านะแล้วเขาเปลี่ยนไปแล้วเขาตามไปโบสถ์ อันนั้นเขาได้รับผลของพระวิญญาณเขาไม่ได้บังเกิดใหม่ ใครที่พูดด้วยปากเชื่อด้วยใจแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นเลยกลับไปเหมือนเดิม ไปไหว้รูปเคารพเหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิม เพราะเขาไม่เชื่อ จริงเพียงพูดด้วยปากแต่ไม่ได้เชื่อด้วยใจ ก็กลับไปเหมือนเดิม ไม่ได้บังเกิดใหม่ถ้าพูดด้วยปากเชื่อด้วยใจแล้วบังเกิดใหม่จริงคนคนนั้นต้องไม่หลุด แต่มันไม่มีฮะพระคัมภีร์ไม่มีข้อใดที่บอกว่า พูดด้วยปากเชื่อด้วยใจแล้วบังเกิดใหม่พระเยซูพูดว่าไง พูดด้วยปากเชื่อด้วยใจแล้วได้รับความรอดความรอดไม่ใช่การบังเกิดใหม่ คราวนี้ก็เกิดคำสอนขึ้นมาตั้งเป็น หลักข้อเชื่อขึ้นมาว่า เฮ้ยคุณเป็น born again คริสเตียนเปล่าคุณเป็นคริสเตียนบังเกิดใหม่เปล่าหรือคุณเป็นคริสเตียนแบบไม่บังเกิดใหม่เอามีคริสเตียนสองประเภทอีก ความรู้เราแย่มากเลยอ่ะ ผมก็โดนนะบางคนไม่ได้ให้รับเชื่ออย่างเดียวนะ ย้ายโบสถ์ไปเนี่ยต้องบัพติศมาใหม่นะที่เก่าที่คุณบัพติศมาในน้ำไม่รอดนะ ที่นี้รอดอะไรเงี้ยบ้า โอเคขอโทษพระเจ้าแต่มันบ้าจริงๆอ่ะ ตอนผมเชื่อพระเจ้าใหม่ๆนะมีคริสตจักรแห่งหนึ่งถนนเพชรบุรีตัดใหม่เดี๋ยวนี้ไม่อยู่ บอก ต้องโบสถ์นี้เท่านั้นในประเทศไทย ถ้าใครมาเชื่อพระเจ้าแล้วรับบัพติศมาในน้ำที่โบสถ์นี้ จึงจะได้ไปสวรรค์ โบสถ์อื่น ไม่ได้หมด ผมไม่รู้เดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่ไหนแล้ว แต่ส่วนใหญ่ผู้รับใช้แบบนั้น ไม่ได้พระพรไม่ work ไม่ work เพราะฉะนั้นการพูดด้วยปากเชื่อด้วยใจได้รับผลของพระวิญญาณถ้าเขาเชื่อจริงหลังจากนั้นต้องมีพี่เลี้ยงดูแลที่จะสอนเขาว่าพระเจ้าคือใคร ทำไมถึงมีพระเจ้าทำไมพระเยซูต้องมาไถ่บาปต้องอธิบายเหตุผลเขา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องให้เขารู้จักขอแล้วเขาเห็นขอแล้วเขาเห็นคือต้องตามมากเลย จนเขามีประสบการณ์แล้วอยู่ติดกับพระเจ้าเลยอันนั้นก็จะไม่ถูกดึงกลับไปเป็น คนเดิมอีก จึงไม่เกี่ยวอะไรกับการบังเกิดใหม่แล้วก็ไม่ต้องเอามาพูดอีกมาอ้างว่าถ้าคุณพูดภาษาแปลกๆคุณคือ born again Christian ถ้าคุณไม่พูดภาษาแปลกๆคุณไม่ได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณไม่ได้มีการบังเกิดใหม่คุณไม่ใช่ born again Christian ผมบอกจะบ้า แล้วผมเขียนให้ดูหมดแล้วว่าการบังเกิดใหม่ ให้นับจากวันที่พระเยซูคริสต์ฟื้นคืนจากหลุมฝังศพ มนุษย์คนแรก ที่เป็นบุตรชายบุตรสาวของพระเจ้าและเป็นผู้ชอบธรรมที่บังเกิดใหม่คือพระเยซู จึงใช้คำว่าพระเยซูเป็นบุตรหัวปีเพราะฉะนั้นคำว่า born again Christian ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ คุณไปหาในพระคัมภีร์ก็ไม่มีหรอกเปาโลก็ไม่เคยพูด ถ้าเปาโลพูดว่าดูเถิดท่านทั้งหลายได้บังเกิดใหม่แล้วเปาโลก็หมายถึงบังเกิดใหม่กันทั้งโลกอ่ะ ถ้าทั้งโลกไม่ได้มีวิญญาณที่บังเกิดใหม่ก็หมายถึงว่าใครหมายถึง ยังมีนรกให้อยู่แล้วเราก็เห็นว่าคำว่านรกมันไม่มีอ่ะ13 คำที่เหลือในพระคัมภีร์ภาษาไทยฉบับนี้หรือ NIV ก็แล้วแต่เนี่ยมันมาจากคำว่าเกเฮนนาซึ่งเป็นสถานที่จริงมันไม่ใช่นรกและคำว่านรกเนี่ย ไม่มีข้อความใดในพระคัมภีร์ ที่เขียนว่านรกแล้วหมายถึง สถานที่ที่ร้อนจัดถูกไฟไหม้มีกระทะทองแดงมีต้นงิ้วและถูกทรมานและซาตานยืนเฝ้าเพราะมีหนังสือเล่มหนึ่งเขียนมาว่า สวรรค์นั้นมีจริงแล้วก็บอกว่า พระเยซูก็พาไปเดินชายหาดเนี่ยผมเล่าหลายครั้งแล้ว แต่มันเป็นเรื่องที่น่าเล่าว่ามันโกหกได้หน้าด้านๆ ไปเล่าหลายครั้งแล้ว อันนั้นนะพวกได้ยินเสียงของซาตานทางหู คือพระเยซูจะพาไปเดินเล่นชายหาด หลังจากนั้นก็พาไปดูนรกแล้วก็ชี้เห็นไหมลูกน้องซาตานหัวเราะเยาะ พวกคริสเตียนแล้วก็คนบาปทั้งหลายที่ไม่เชื่อเราเนี่ย ถูกไฟไหม้อยู่เห็นไหม แต่คนนี้คงไม่รู้จักต้นงิ้วเพราะคงไม่ได้มาจาก ความเชื่อของศาสนาหนึ่ง กระทะทองแดงก็คงไม่รู้จักแต่บอกว่าถูกไฟเผาเห็นไหมแต่ละคนดิ้น กลายเป็นยกย่องซาตานไงนึกภาพออกไหม ยกย่องซาตานว่าซาตานสร้างนรกผมบอกว่าซาตานมันไม่เคยสร้างอะไรมันเป็นผู้ที่ถูกสร้าง แล้ววันนี้มันอาจจะถูกชำระใหม่แล้วหรือยังผมไม่รู้ แต่ตราบใดที่ผมยังเห็น การลักฆ่าและทำลายเกิดขึ้นก็ยังสงสัยอยู่ เพราะฉะนั้นแม้ว่าวันนี้เราคิดว่าซาตานเป็นศัตรูแต่พระคัมภีร์ก็ยังมีเขียนว่าพระเยซูชนะซาตานแล้วและซาตานอาจจะถูกชุบใหม่แล้วก็ได้แต่ถ้าถามว่าวันนี้แล้วทำไม ถ้าการลักฆ่าและทำลายยังเกิดขึ้นอยู่ก็แสดงว่าซาตานยังทำงานอยู่ผมบอกผมไม่ทราบ เพราะการทำบาปไม่ได้มาจากวิญญาณอย่างเดียวการทำบาปสามารถมาจากความคิดจิตใจที่เป็นธรรมชาติเกิดขึ้นก็ได้ นึกออกไหม นั้นวันนี้ผมตอบไม่ได้สิ่งที่มองไม่เห็นแต่เราไม่สอนหรือพูดจาอะไรที่ให้เกียรติผีมารซาตานเพราะเราไม่รู้ เราเห็นคำแต่ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็น ทุกสิ่งของทุกสิ่ง ถ้าพระเยซูทรงเป็นทุกสิ่งของทุกสิ่งแล้วคำถามก็เกิดขึ้นมาว่าเอาแล้วที่ฆ่ากันที่ ตะวันออกกลางฆ่ากันที่ยุโรปอะรัสเซียกับยูเครนอะ พระเยซูคริสต์เป็นเหรอ คำตอบผมนะวันนี้ผมตอบได้อย่างเดียว พระเยซูคริสต์ไม่ได้ทำ ที่ทำคือธรรมชาติบาปที่อยู่ในเขา ธรรมชาติบาปที่อยู่ใน กองทัพประเทศหนึ่งกับกองทัพอีกประเทศหนึ่งก็ทำสงครามกัน พระคัมภีร์เขียนชัดท่านแย่งทรัพย์สินแผ่นดินกันท่านก็ทำสงครามกัน ผมตอบได้แค่นี้แต่จะบอกว่า พระเยซูคริสต์เป็นผู้ทำให้เกิดสงครามผม เชื่อไม่ได้ เอ้าไหนบอกพระเยซูคริสต์เป็นทุกสิ่งของทุกสิ่งทุกสิ่งของทุกสิ่งแต่มนุษย์ก็ มีอิสระ เพราะพระเจ้าเป็นความรักและพระเจ้าให้เสรีภาพกับมนุษย์ จึงมีคำสั่งนี้ไงพี่น้องเข้าใจไหมดูเถิดทั้งหลายมีเสรีภาพแล้วแต่จงอย่าใช้เสรีภาพนั้นไปทำบาปถ้าผมพูดอีกทีหนึ่งก็ดูเถิดท่านทั้งหลายมีเสรีภาพแล้วจงอย่าใช้เสรีภาพนั้นไปรบราฆ่าฟันหรือทำสงครามกันถูกต้องไหม นี่คือการตีความไล่มาเป็นลำดับ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าพระเยซูเป็นทุกสิ่งของทุกสิ่งพระเยซูก็ไม่ได้เป็นทุกสิ่งที่ทำให้เกิดมนุษย์รบกันฆ่ากัน พระเยซูต่างหากที่จะเป็นผู้แก้ให้การรบกันฆ่ากันนั้นสงบลง เพราะพระองค์มาเพื่อให้ สันติสุขกับมนุษย์ และนี่คือเหตุที่เรามีวันคริสต์มาส แล้ววันนี้เราสอนแค่นี้ พระบิดาพ่อแห่งฟ้าสวรรค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำที่พระองค์ทรงประทานให้เรื่อง ความรอดที่ประทานให้กับมนุษย์ทั้งหมดและมนุษย์ทั้งโลกได้รับการลบบาป ขอให้สิ่งที่ได้สอนในวันนี้ได้ถูกเผยแผ่ไป ให้พี่น้องทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อในพระองค์ได้รับและเชื่อมั่นอย่างมั่นคงว่าพระองค์ทรงลบบาปให้มนุษย์ทุกคนบนแผ่นดินโลกแล้วเหลือแต่การประกาศข่าวประเสริฐเพื่อให้มนุษย์เหล่านั้นได้รู้จักพระองค์เพื่อรับพระพร และเป็นลูกของพระองค์อย่างสมบูรณ์ ลูกฝากการ ประกาศข่าวประเสริฐนี้ ให้พระองค์ทรงอวยพรทุกคริสตจักรและความเชื่อบังเกิดขึ้นในทุกคริสตจักรเรารักพระองค์และขอบคุณ